ระวัง
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อมื้อนี้ผมสิเล่า ในที่ผมนิมิตนะครับเด้อครับ เล่าตั้งแต่มือแรกมานะครับในนิมิตของผมจนฮอดมือสุดท้ายพุ่นล่ะครับ นะครับ มือแรกผมได้ไป นอนอยู่ถึงรถเจ้าของไปนอนอยู่ศาลตะปู นะครับนอนอยู่ศาลตะปู บาดนี้นอนยามมื้อคืนนะครับก็บ่ได้รู้หรอกว่าศาลตะปูนั่นเป็นจังได ครับ ว่าศาลตะปูเป็นจังไดนะครับเด้อครับผมก็มานอนอยู่ศาลตะปู แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ นิมิตไปเห็นพญานาคตัวบักใจ นะครับหนึ่งตัวครับ
เดี๋ยว
นะครับ
เน็ตบ่ดีมา
ครับนิมิตไปนะครับ นิมิตไปเห็นพญานาคครับตัวบักใจนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ไล่สดอยู่บ่เนี่ย
พอนิมิตไป ยามมื้อคืนเพิ่นมาโอ้ตัวซ้ำเสาไฟพุ่นล่ะครับ เพิ่นมาหา มาตัวเดียวครับมาตัวเดียวนะครับมาตัวเดียว ที่นิมิตไปมาหาตัวเดียวครับ นี่เป็นคืนแรกที่ผมนิมิต นะครับนิมิตไป
ครับ ประธานโทษนะครับเด้อประธานไพ่หลายๆเน็ตบ่ค่อยดีนะ
ครับ
เอา ต่อไปซะบ้าง
นะครับ คืนที่สองนะครับเด้อคืนที่สองไปนอนอยู่ สถานที่ในป่า เป็นรีสอร์ทครับรีสอร์ทก็เป็นรีสอร์ทเก่าๆนะครับรีสอร์ทตรงนั้นครับ บ่มีคนได้ไปเช่าอยู่แล้วละครับรีสอร์ทตรงนั้นครับ ก็นิมิต คือกันนะครับฝัน นะครับ ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ พระเพิ่นได้มาทำวิธีนะครับเป็นงาน หลายงานใหญ่ครับ เป็นงานที่ใหญ่มากเลยครับ
เฮ็ดงานที่สั่งเป็นงานเป็นหยังเป็นบุญบ่หรือเป็นอะไร
ครับ เป็นงานเป็นบุญวันนี้
อืม
ผมก็ได้เอาพระนาคปกเขาบอกว่าเอาพระนาคปกมาเอาสมหวังเอาพระนาคปกไปตั้งเป็นประธานนะ นาคปกเจ็ดเศียรนะครับเด้อไปเป็นประธานครับ เป็นพระนาคปกเจ็ดเศียร ครับผมก็เลยเอาไปตั้งไว้ บาดนีกลับมาเห็นผู้หญิงคนนั้นว่าเอาพระนาคปกหนี เอาพระนาคปกหนีเสียเอาไปปล่อย เสียเอาไปขาย ในนิมิตผมบอกว่าเอากลับขึ้นมาเด้อบ่เอากลับขึ้นมาตายเด้
อืม
เพิ่นก็เลยเป่ากลับขึ้นมาครับ
ผ่านสิ
เพิ่นเอากลับขึ้นมาพระนาคปกเพิ่นเอากลับขึ้นมาให้ ครับ
อืม
เอากลับขึ้นมา บาดนี้ จังไดจะค่อยมาฝันอีก เอ้า คือได้ยินว่าเจ้า ถูกรางวัลที่หนึ่งว่าซั่นเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งแน่นะว่าซั่นเด้ครับ
เออ ในฝันติ
ในฝันครับ เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งแน่ผมก็เลยบอกเขาว่าห้วยจำบ่ได้แล้วลอตเตอรี่มันอยู่ในรถพุ่นแล้วจักตัวใด
อ่า
อันเจ้าจำได้บ่บอกหมายเลขแน่ลอตเตอรี่เจ้าถูกหวยเด้ว่าซั่น
อ่า
ข่อยสิได้เอาของขวัญให้เจ้าผู้ใดถูกหวยว่าซั่นนั่นนะครับ
อืม
นะครับ เขามาบอกวางสี่นะครับเด้อ เขามาบอกว่าผมถูกหวย
ส่วนตัวเลขนี่ซื้อมาไป
แต่
ถึงเลขถึง
ตอนลอตเตอรี่ผมอ่ะได้ซื้อมาแล้วครับ
ซื้อมาไว้แล้ว
ซื้อมาผมก็เอาไว้ในรถอีหลีแหละครับลอตเตอรี่
อ๋อ
ได้ซื้อมาแล้วเอาไว้ในรถ ครับผมก็จำบ่ได้ว่าเป็นตัวใด ครับ
แต่ตอนนี้มันนำบ่
ครับ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ติดมาแล้วครับก็เอาไว้ในรถพุ่นแหละครับลอตเตอรี่ก็เลย
อืม
ครับ
แต่ว่าจำได้บ่
จำบ่ได้แล้วครับ ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาแต่ว่าที่ ซื้อ ว่า ไปเบิ่ง มันเป็น ผมซื้อ79นี่แหละครับ ซื้อไว้สองใบ
79ติ
79อีกใบหนึ่งผมจำบ่ได้ครับ นะฮะ ซื้อไว้อยู่สองใบนะครับเด้อ
ส่วนลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้ว
ลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้วสองใบ
สองใบเนาะ
เขาว่าผมถูกรางวัลที่หนึ่งให้เอาลอตเตอรี่มาให้เขาเบิ่งดูว่าซั่น
อื
เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง
ม
อันนี้เขาก็สิเอาของขวัญให้ผม ครับ
ในความฝัน
ในความฝันผมครับ ผมก็ตื่นขึ้นมาเอ้าฝันตัวนี้ว่าซั่น โอ้ฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งบ่ธรรมดาได้นี่ปึ๊บ
อืม
คืนที่สามมื้อคืนนี่ครับมื้อคืนนี่ก็นิมิตอีก มื้อคืนนี่ฝันว่าช้างตัวบักใจ
เออ
มา
ในฝันติ
ในฝันนะครับเด้อ
อืม
ช้างตัวใหญ่ แล้วก็ ช้างตัวบักใหญ่หลวงปู่เฒ่ากับเด็กน้อยขึ้นช้าง อะไร
เออ
ครับเพิ่นขึ้นนั่งช้างผมก็อยากไปขี่ช้างคือกันล่ะครับ
เด็กน้อยก็มีขึ้นนั่งสร้างนั่น
เพราะว่า เด็กน้อยก็มี ครับ
อืม
หลวงปู่กับเด็กน้อยขึ้นนั่งช้าง ครับเขาเจ้าบอกว่าโอ้ยคันได้ขี่ช้างลอดทางช้างสิเป็นบุญเป็นกุศลเด้อสิมีโชคมีลาภผู้ดีครับ
อ่า
ผมก็เลยว่าโอ้ยหลวงปู่ลงมาจังได้ก็ต้องขึ้นให้ได้ เสียเท่าไหร่เนาะค่าขึ้นช้างนี่ เขาว่าเสีย 4,000 เนื้อนี่แหละครับ คันจำบ่ผิดเขาว่าหลัก4,000 บาทนี่ เขาบอกให้ผมขึ้นช้าง
ค่าขึ้นสร้างติ
ค่าขึ้นช้าง ครับ เพราะว่าสิขึ้นช้าง ครับ พอหลวงปู่กับหลวงปู่เฒ่าๆ เพิ่นขี่หลังช้างแล้วก็มีเด็กน้อยเด็กน้อยกับเด็กน้อยผู้หญิงนะครับเด้อเพิ่นเอาขึ้นช้างนำครับเป็นเด็กน้อยผู้หญิง
อื ม แต่ส่วนเป็นตัวเลขแล้วสิแปลว่าตัวใดบ่
ครับ คิดเบิ่งว่า คันสมมุติว่าเฮาแปลนี่ก็สิเป็น 91 เพราะเด็กน้อยก็สิเป็น 1 ครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยผู้หญิงดิ
เป็นเด็กน้อยผู้หญิง
คันผู้หญิงก็สิบ่ 94 บ่ แต่ว่าช้างก็เป็น 9 หลวงปู่ก็เป็น 9 เพราะหลวงปู่เฒ่า
มันสิเป็น 994 ซะ มันเป็น 991 ซะ
นี่แหละครับ คืออยู่ตรงนี้แหละ นี่แหละ คือว่าเขามาตอกย้ำอยู่ 3 มื้อแล้วครับ
แต่ว่ารู้ว่าเป็นแม่ญิงบ่ คือว่าได้เห็นแล้ว
เห็นเพิ่นเลยครับ
เห็นแม่ญิง เห็นเลย เด็กน้อยแม่ญิงนั่น
เห็นเด็กน้อยผู้หญิงนั่งช้างกับหลวงปู่เลยล่ะ ครับ เห็นเด็กน้อยนั่งช้างกับหลวงปู่
นี่จะเป็น 94
ก็รอ เอ๊ะ รอว่า โอ้
94 คือ 91 สมหวัง
ปู่ลงปุ๊บนี่ ทางนี้ก็สิขึ้นช้างต่อเลยนะครับ สิขึ้นขี่ช้าง ก็เพิ่นบอกว่าคันได้นั่งช้างก็ถือว่าเป็นบุญบารมีเฮา สิมีโชคมีลาภเป็นช้างโตบักใหญ่นั่นล่ะครับ เฮาก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ เพื่อเป็นโชคเฮา อันนี้คือในนิมิต แต่ว่าคันนิมิตงวดที่แล้วนี่ตีง่ายง่ายครับ ช่วงงวดที่แล้วที่ผมตีหวยออกไปตีง่าย เพราะว่าหยังครับ เพราะนางฟ้าพาผมไปงวดที่แล้วนะครับเด้อ คุยจักนิดนึง งวดที่แล้วนางฟ้าเพิ่นพาไป ไปไสบ่ ผมเป็นห่วงรถผม รถมันเข้าบ่ได้ ก็เลยชวนเพิ่นกลับมา มาฮอด มีคนขี่รถผมหนี หนีก็เลยว่า โอ้ย ลูกหลา เอารถมาคืนพ่อเถอะ พ่อสิบ่เอาเรื่องนำ ว่าซั่น เขาขี่กลับมา พอขี่กลับมาปุ๊บนะครับ ขี่กลับมาให้ปุ๊บ รถผมอ่ะ เขาขี่กลับมา ผมก็เลยบ่ได้เอาความเขา ฤาษีจักว่าแต่ไสว่าเฮาบ่ ว่าเฮาดี บ่เอาเรื่องเขา ฤาษีขอจับมือ ก็เลยจับมือกับฤาษีซั่นแหละครับ พอจับมือกับฤาษีนี่ก็ครับ แล้วก็
เพิ่นเอาหยังก็มาให้
ฤาษีขอจับมือ
ขอจับมือ
ขอจับมือ งวดที่แล้ว ฤาษีขอจับมือ ก็เลยจับมือกับฤาษี ฤาษีดีใจว่าทางนี้บ่เอาเรื่องคนนี้ บาดนี้ก็เลยว่า มา พ่อขอถ่ายรูปไว้แน่ พ่อสิบ่คดีความเด้อลูกหลา แต่โตมีแม่มีพ่ออยู่ แม่ผมตายแล้ว คนที่ลักรถไป พอถ่ายรูปเข้าไป เอ้า แม่ตายจังได๋ คืออยู่ในกล้องเฮา ว่าซั่น แม่โตคือเข้าในกล้อง ว่าซั่น เดี๋ยวมาโตมากับไผ มากับลูก มากับเด็กน้อยผู้หนึ่ง ก็เลยเอาแตงโมให้ลูกหนึ่ง เอาแตงโมให้ครับ นั่นล่ะ ผมเสด็จขึ้นมาปุ๊บ ผมก็เขียนไว้ปั๊บ ผมเขียนไว้ 590
งวดที่แล้วนี่
งวดที่แล้ว
590
590 ครับผมก็เลยตีว่าฤาษีนี่จับมือกันมันเป็นห้า บาดนี้แม่นั่นตายไปแล้วก็ขึ้นในกล้องผม ก็เลยตี90
ก็เป็นเก้าเป็นศูนย์เนาะ
ก็เลยตี590ครับนั่นคืองวดที่แล้วนะครับเด้อ
วันนี้งวดนี้
งวดนี้ก็คือในนิมิตมือสุดท้ายก็หลวงปู่ชี้สร้างกับเด็กน้อยเด้อ
สิแปลว่าในบ้านเอา
ครับ คันตีว่าเด็กน้อยก็สิเป็นหนึ่งปู่ก็ต้องเป็นเก้าอยู่แล้วเพราะพระผู้เฒ่า ครับสิเป็น91ก็ได้94ก็ได้ เอาจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
ส่วนตัวเลขปู่เด้อเป็นไง
ครับ
ปู่ล่องหน
ปู่ล่องหนนี่บ่ทันได้ให้นะครับเด้อ ปู่ล่องหนนี่บ่ทันได้มั่นใจ งวดนี้ปู่เพิ่นบ่ทันได้มั่นใจ
แต่ก็ฝันแล้ว
ครับแต่ว่าปู่เพิ่นก็ฝันแล้วเพิ่นได้แล้วเพิ่นยังบ่ทันได้มั่นใจอยู่ ครับ
ฟังมึงอีกมื้อนี้มื้ออื่นเช้า
มั่นใจ มื้ออื่นเช้าเบิ่งก่อนครับเพิ่นสิได้ปล่อยให้เฮา แต่ว่าปู่ล่องหนงวดที่แล้วก็โอ้คักเด้ครับ เพิ่นบอกทางนี้เพิ่นเขียนให้เลย70
07
07
07
07 05นั่นแหละครับ
07กับ05เนาะ
เขาทั้งบนทั้งล่างครับงวดที่แล้ว ปู่ล่องหนเพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วนะครับเด้อ ครับเข้ามาสามงวดแล้ว
สองงวด
สามงวด
บ่
ครับสามงวดแล้ว เพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วพอสามวังหันละ วังหันละวังที่สามวังหันละ ครับนี่เป็นงวดที่สี่เพิ่น
รอเบิ่ง รอเบิ่งมื้อแลงหรือมื้ออื่นเนาะ
รอเบิ่งครับรอเบิ่งตอนนี้เพิ่นก็สิได้ ภาวนาเนี่ยที่ผมมาตามเพิ่นอยู่ในถ้ำนี่ละครับ ในถ้ำในป่านี่ละ เพื่อจังใดก็อยากให้โชคดีสุขผู้คนนะครับเด้อขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญ ครับก็ลองวิเคราะห์เบิ่งงวดนี้ครับ ลองวิเคราะห์ได้นิมิตผมเบิ่งเขาก็ตีเอา พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ครับ แต่ว่างวดแรกกันที่ผมฝันมือแรกกันผมก็ตี91นั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็นพญานาคตัวหนึ่งเขามาหา ตัวเดียวโคโลครับตัวใหญ่อีกต่างหาก มางวดที่สอง ครับมางวดที่สองผมก็เลยตีเป็น ที่เขามาบอกว่านาคปกเจ็ดเสียนเด้อ นาคปกเจ็ดเสียนผมก็เลยตี9779นะครับ
งวดนี้
งวดนี้แหละครับ
9779เนาะ
งวดนี้ตี9779แล้วก็งวดขึ้นแรกตี91เพราะว่าพญานาคตัวหนึ่ง
มันจะเป็นเลขสองอย่างนี่เนาะ
คันที่ตีหัวเพิ่นก็ ต้องหัวเป็นหาเพราะเพิ่นยกข้อขึ้น ยกข้อขึ้นมาเลย ครับเพิ่นยกหัวขึ้นมา
พญานาคติ
แต่ว่ามาตัวเดียว ครับมาตัวเดียว คือสิเป็น59ก็ได้นะครับเด้อ เพราะคันตีหัว
ยกหัวเนาะ
ยกหัวขึ้นเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังพญานาค
มันสิเป็น57มันสิเป็น 59
ครับ นี่แหละครับ เอาจังใดก็
พญา นาคเป็น7เพิ่นยกหัวขึ้น
เพิ่นยกหัวขึ้น
มันสิเป็น6มันสิเป็น5เนาะเนาะ
นั่นแหละ
มันสิเป็น9นี่เนาะ
ครับผม แล้วก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อ ครับ <coughs> ถ้าฮอดมื้อสิมาออกเขาก็สิมาตอกย้ำผมอีกละ ครับมาตอก3ครั้งแล้วก็3ครั้งก็บ่ไปไสก็ยังคือเก่า ครับหลวงปู่ชี้สร้างนี่ผมก็ว่าเก่าเก่าจังได๋ก็มา ครับจังได๋เก่าก็ต้องมา
หลวงปู่เป็น7เนาะ
ครับหลวงปู่ผู้เฒ่า
สร้างก็ 9 97 79เท่านั้น
คันตี ครับนั่นแหละครับ
791บ่มีเด็กน้อยนำเนาะ
เอา ครับมีเด็กน้อย มีเด็กน้อยนำ
ตามตัวนี้เนาะ
ครับ
มี1 มี9มี7
เอาจังได้ มี1มี9มี7ครับก็ลองเบิ่งนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ครับก็ลองเบิ่ง
เอาจะได้ก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะสว่างเอาฝันดีมันก่อนมาเลี้ยง
ครับครับครับเอาจังใดจะค่อยว่ากันใหม่เด้อครับเด้อ
ครับให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านทุกคน
ครับจังใดก็ขอให้ ร่ำรวยสุขุสุขคนเทิงบนเทิงล่าง ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ครับ
ครับขอให้โชคดี ขอให้ร่ำให้รวยนอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านเด้อครับสวัสดีครับ
ครับสาธุครับสวัสดีครับ พี่น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันนะครับตอนความฝันของสมหวัง แกก็เคยเข้ามางวดก่อนก็เข้ามางวดนี้ก็มาเบิ่งกันต่อว่าสิเป็นจังได๋นั่นในความฝันนะครับ ส่วนตัวเลขก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเพราะตอนนั้นเฮาก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องพงพารวยนะครับเด้อ ให้คอยลำๆเรื่อยๆตัวหน้าสดซากันพี่น้อง ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านทุกคนถึงรางวัลที่หนึ่งหลายๆคนเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนะครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับกับสวัสดีครับ แม่งยังไง